คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรองเท้าตัวซิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง XTEP ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งแกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้าวิ่ง จะเรียกว่าเป็นรองเท้าแข่งก็ได้นะ รองเท้าแข่งรองเท้า Super Shoes รุ่นใหม่ซีรีส์ใหม่นะครับ ล่าสุดจากทาง XTEP นะครับนั่นก็คือคู่นี้เลย xtep หนึ่งหกศูนย์ x เจ็ดจุดศูนย์ อ่าแค่นี้ เจ็ดจุดศูนย์ จบนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า XTEP ออกมา สอง รุ่นครับ ก็คือมีตัวนี้ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มี เจ็ดจุดศูนย์ Pro ด้วยนะครับ ซึ่งผมยังไม่มี เจ็ดจุดศูนย์ Pro นั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันก่อนว่าในรุ่น เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาบ้าง รวมไปถึง feeling ของการสวมใส่ sizing เป็นยังไง ก็เชิญรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากตัว upper เนาะ upper มันจะเป็นผ้าตะข่าย เป็นผ้าตะข่ายแบบมันเป็นชั้นเดียวแหละ แต่ว่าคือการดีไซน์เขาอะด้านบนจะเป็นตะข่ายที่เป็นตาใหญ่ๆโปร่งๆนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นซ้อนๆ คือไม่ได้เป็นโปร่งอย่างเดียวอะพอผ่านจุดโปร่งขึ้นไป อย่างนั้นเรียกว่าสองชั้นบอกว่า <laughs> เหมือนผ่านจุดโปร่งเข้าไปด้านในมันจะแบบดูดูแบบมีเส้นใยเล็กๆอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ให้ความโปร่งโปร่งแสงมากแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากแน่นอนนะครับ คือเป็นผ้าตะข่ายที่ดูดีเลยนะครับ ดูดีแล้วก็ดูทนทานนะครับ วัสดุก็ดูใช้ได้นะครับ ดูใช้ได้ดูแบบเออพรีเมียมนะครับ กับตัวนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูรอบๆนะครับ สีนี้สวยด้วยนะ อ่าเป็นไง สิ่งที่แปลกตาไปนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวโลโก้เนี่ยนะครับ ปกติโลโก้ถ้าเป็นเป็นรุ่นซิ่งซิ่งของอ่ะผมมีชิปอีกตัวหนึ่งเนาะเนี่ยมันจะเป็นเห็นโลโก้เป็นตัวโลโก้ของ XTEP ชัดๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าในตัว หนึ่งหกศูนย์ x เจ็ดจุดศูนย์ หรือว่า เจ็ดจุดศูนย์ Pro เนี่ยเหมือนตัวโลโก้มันจะแบบแหว่งๆหายไปหน่อยอ่ะเออตรงเนี้ยมันจะโล่งๆไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไปซิ่งตรงนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่า หนึ่งหกศูนย์ x ตรงนี้มีเลขเจ็ดนี่มีกลมๆเลขเจ็ดตรงนี้ด้วย แต่ตัว หนึ่งหกศูนย์ x เนี่ยก็มีแค่ครึ่งเดียวนะ เออคือก็เป็นดีไซน์ที่แบบดูสวยดูซิ่งดีนะครับ ด้านใน ด้านในก็จะมีตัวรหัสรุ่นเหมือนกันนะครับ หนึ่งหกศูนย์ x นะ แล้วก็เขียนว่า Propulsive Cushioning X มันเขียนว่า เอ็กซ์ วาย เอส อ่ะ ก็คือเล่นคำว่า System นั่นแหละเนาะ ก็จะมีข้อความตรงนี้ด้วยนะ ขณะที่เชือกรองเท้าจะเป็นแบบบาง และที่สำคัญคือในกล่องแถมเชือกสำรองมาให้ด้วยนะครับ เชือกไม่เหมือนกันนะ เชือกที่ติดมากับรองเท้าเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนข้อๆตุ่มๆด้วยอ่ะ เออ เชือกแบบซิ่งๆอ่ะ เป็นข้อๆตุ่มๆตุ่มๆนะครับ ก็ช่วยในการมัดแน่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ส่วนเชือกที่แถมมาเนี่ยจะเป็นแบบเส้นบางๆ แล้วก็มีความยืดหยุ่น เป็นแบนๆเรียบๆ เออ เป็นแบนแบนๆเรียบๆบางๆ นี่ลักษณะนี้นะครับ เออ แถมมาให้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ในชุดก็เอาไว้เปลี่ยนแล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะครับ ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันเนาะ ขณะที่ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบาง เป็นแบบบางแล้วก็ลักษณะเป็นเหมือนตัว หนังกลับนะครับ เป็นลักษณะเป็นแบบหนังกลับนะครับ แล้วก็มีบุฟองน้ำมาให้ด้วยนะ เออ บุฟองน้ำมาให้แบบ ฟองน้ำบุเป็นเหมือนรูปตัว เหมือนรูปตัว Y อ่ะ เออ ฟองน้ำมันจะแบบบุอย่างเงี้ย เป็นรูปตัว Y อ่ะ เหมือนเป็นตัว Y วางอยู่ตรงเนี้ยครับ เป็นอย่างเงี้ย เออ คือมันจะนุ่มๆขึ้นมาบนปีกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปตรงข้างล่างนิดนึง เหมือนตัว Y หรือตัว T เออ ตัว Y เนาะ ก็เป็นเป็นดีไซน์ฟองน้ำที่แปลกดีนะครับ แต่ก็ช่วยในการ support หลังเท้านะครับ ป้องกันเชือกมากดเท้าก็ถือว่าทำได้ดี ความยาวของเชือกก็กำลังดีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ความยาวของลิ้นก็กำลังดีนะครับ โอเคเลย ตัว soft ติดกาว ไม่อยากดึงเลยอะเออ ไม่อยากดึงนะครับ แล้วก็ soft จะบางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความนุ่มประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ ถัดมาที่ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับ พื้นโฟมชั้นกลางก็จะใช้เป็นตัวโฟม XTEP Ace จะบอกว่าของ XTEP เนี่ยทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นก็คือจะเป็นโฟมชื่อ XTEP แปด หมดเลย Step แปด จะเรียก XTEP แปด หรือ Step แปด ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่การจูนนะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ xtep แปด Plus นี่มีเครื่องหมายบวกเล็กๆ มาตรงนี้นิดนึง plus นะครับ ก็คือพัฒนายิ่งขึ้นนะครับ มีความแรงความเด้ง ความตอบสนองนะครับ energy return มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ความเท่าที่ผมลองกดดูเนี่ยก็สไตล์ของโฟม XTEP อยู่แล้วครับ ก็จะมีความแน่นๆนะครับ นุ่มๆ แน่นๆนะครับ แต่เน้นไปทางแน่นนั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนะ ตัวด้านข้างดูดีไซน์เท่มากเนาะดีไซน์จะเป็นแบบเหมือน เส้นเส้นซิ่งซิ่งอ่ะเออเหมือนธง racing นิดนึงนะครับ แล้วก็แน่นอนตรงกลางก็แทรกด้วยแผ่นคาร์บอนนะครับ เป็นแผ่นคาร์บอน ที เจ็ดร้อย นะครับ ก็คือเป็นแผ่นที่มีความแข็งเลยล่ะประมาณหนึ่งนะครับ ความแข็งประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าดีไซน์ของแผ่นเท่นะ ดีไซน์ของแผ่นก็คือสังเกตว่ามันจะเป็นเหมือนปีกมาประคองตรงนี้ด้วยด้านนอก บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณข้างเท้าด้านในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะตัวแผ่นคาร์บอนที่มา ขึ้นมาเป็นทรงประคองตรงบริเวณส้นเท้าเช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์การออกแบบนะครับ สังเกตว่าเขาจะเฉือนโฟมตรงนี้ เฉือนโฟมด้านนอกแล้วก็คล้อยมาข้างหลังด้วยนะครับ คือเฉือนบริเวณนี้เลย เฉือนแล้วก็ปาดเข้าไปตรงกลางนะครับ ให้เห็นตัวแผ่นคาร์บอนนะครับ เขียนว่า XTEP Power นั่นเองนะครับ ตัวเว้านอกเนี่ยผมโอเคนะ เออโอเค ตรงที่ถ้าเว้าในเนี่ยบางทีกังวลเรื่องการมั่นคงความมั่นคงด้วยนะ แต่พอเว้านอกเนี่ยรู้สึกว่า หนึ่งก็คือผมว่ามันช่วยในการลดน้ำหนักนะครับสองก็คือเวลาเราวางเท้าเนี่ย โดยปกติเวลาเราลงเท้าวางเท้ามันก็จะลงลักษณะประมาณอย่างนี้เนาะเพราะนั้นมันก็เลยช่วยในการช่วง เรียกว่ามีช่วงในการยุบตัวของโฟมนะครับทำให้แบบรู้สึกไม่แข็งจนเกินไปเนาะแผ่น แผ่นจะวางอยู่น่าจะวางอยู่กึ่งกลาง เท่าที่ดูรอยผ่านะ รอยผ่ารู้สึกว่าแผ่นอยู่ประมาณกลางๆเลยอ่ะไม่ได้ใกล้พื้นเกินไปหรือว่าไม่ได้ติดเท้าจนเกินไปก็เรียกได้ว่าตัวโฟมมีความหนาเท่าไหร่แผ่นก็แทรกอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวไปลองวิ่ง จริงๆไปลองมาแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ Stack High สเปคไม่ได้มีรายละเอียดนะ แต่ความสูงเนี่ยผมว่าประมาณสัก สี่สิบ แหละ อาจจะไม่ถึงดีประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้เนาะแล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปรูปทรงที่มีความโค้ง ความโค้งแหมอย่างกระต้มโค้ง ความโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ของรองเท้าแข่งของตัว XTEP เช่นเดียวกันนะครับ ความโค้งเดี๋ยวไปลองวิ่งในการเล่าความรู้สึกของการวิ่งแล้วเดี๋ยวผมมาแชร์ให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วกันเนาะขณะที่พื้นยาง พื้นยางแน่นอน ทนอยู่แล้วล่ะ เออ ไม่รู้ว่าชื่อยางเป็นอะไร เป็น C ซี พี ยู หรืออะไรสักอย่างนะ ก็จะเป็นยางที่แบบมีความใสๆนิดนึงตามสไตล์รองเท้าจีนนะครับ แต่ว่า pattern จะเปลี่ยนแบบใหม่เนาะ pattern ที่ผมเห็นนะตอนนี้ล่าสุดที่ผมได้มาจะมี Shift เนาะ Shift หนึ่งจุดศูนย์ กับตัว หนึ่งหกศูนย์ x เจ็ดจุดศูนย์ นี่แหละ ที่มันจะเป็น pattern ยางแบบใหม่นะครับ แล้วก็ให้มาเต็ม เต็มจริงๆ เต็มแบบเต็มเลยอะ่ะ เพราะว่าช่วงที่เปลือยตรงเนี้ย ช่วงที่เปลือยให้เห็นโฟมตรงเนี้ย ตัวโฟมมันก็ปาดเฉียงอยู่แล้วครับ ยังไงก็ไม่โดนพื้นอยู่แล้วนะ เพราะนั้นในเรื่องความทนทานผมว่าไว้ใจได้แน่นอนกับเจ้า xtep หนึ่งหกศูนย์ x เจ็ดจุดศูนย์ นะ ลองชั่งน้ำหนักให้ดูครับ คู่นี้เป็นไซส์ สี่สิบสอง เก้า ยู เอส สี่สิบสอง นะครับ น้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัม ขอลองสองข้าง ลองชั่งข้างนี้ดูบ้าง สองร้อยสิบเอ็ด กรัมโอ้ยเบากว่าด้วย เพราะนั้นน้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัมละกันเนาะ อีกข้างหนึ่งผมชั่งได้ สองร้อยสิบเอ็ด นะ ก็ถือว่าเบา เป็นน้ำหนักมาตรฐาน เรียกว่าเป็นน้ำหนักที่ดีอะน้ำหนักที่เบานะครับ ของรองเท้าวิ่ง รองเท้าแข่ง รองเท้า super shoe นั่นเอง เพราะว่าอย่างตัวเก่งที่ผมชอบอย่าง สามจุดห้า Pro เนี่ย ตัวนั้นมัน สองร้อยสามสิบ เออ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ มันก็ดูหนักเกิน เขาเรียกว่าอะไร เกินมาตรฐาน เออ มาตรฐานที่เป็นรองเท้า super shoe เนาะ แต่ หนึ่งหกศูนย์ x เจ็ดจุดศูนย์ น้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัม ผมถือว่าน้ำหนักทำได้ดีมากนะ เออ ย้อนขึ้นไปนิดนึงได้ไหม ย้อนขึ้นไปลืม พูดถึงบริเวณ heel cup นะ บริเวณนี้นะครับ เขาก็จะเป็น ไม่ได้เป็นโครงแข็งนะ เออ มี มีแค่เป็นตัวเหมือนเป็นแข็งๆตรงนี้นิดนึงเท่านั้นเองนะครับ แต่เขาจะใช้วิธีบุฟองน้ำบริเวณ collar เนี่ย บุฟองน้ำมาหนาเลย แล้ววัสดุดีด้วยเนาะ คือบุมาหนา หนาเลยแหละ แต่ว่าเป็นก้อนหนาๆ เป็นแผ่นหนาๆ อยู่ตรงบริเวณส้นเนี่ย เพราะนั้นการล็อกกระชับ support ข้อเท้าผมว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นลักษณะพับๆอย่างนี้ อ่า คล้ายๆในตระกูล พวก Adizero นะพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยเหมือน Adizero นะครับก็เป็นตัวพับๆเป็นลักษณะคล้ายๆ pull tab นะครับในการช่วยดึงใส่รองเท้านั่นเอง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวอักษร X นะครับชื่อแบรนด์ XTEP นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวมทั้งหมดของเจ้า xtep หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ นั่นเอง เดี๋ยวไปทดลอง on feet สวมใส่เล่าถึง sizing รวมไปถึงความรู้สึกของโฟมครั้งแรกในการสวมใส่เป็นยังไงเชิญรับชมครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว xtep หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากเรื่องไซส์เลยนะ เรื่องไซส์ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ดูความยาวนะครับ คู่นี้ผมเลือกตรงไซส์ก็คือ สี่สิบสอง อี ยู หรือว่า เก้า ยู เอส นะครับ ดูความเหลือ คือปกติอะตรงไซส์ของ XTEP เนี่ย ผมจะเหลือพอดีกว่านี้ อันนี้เหลือแบบเหลือสบายครับ ไม่ใช่ว่าหลวมนะ เหลือแบบเออ เหลือเฟือ เหมือนมัน over นิดนึงนะ ผมว่ามันน่าจะ over สักประมาณ สองสาม มิลหรือเปล่า เออ ปกติหน้าหน้าของ XTEP เนี่ยทุกรุ่นนะผมจะเหลือสั้นกว่านี้นะ แต่คู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหลือข้างหน้าแบบ over นิดนึง แต่ก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ก็เป็นเรื่องดีเพราะว่ารู้สึกสวมใส่สบายขึ้นนะครับ ทั้งตัวบริเวณ toe box เนี่ยก็รู้สึกว่าเออกว้างสบายนะครับ ข้างๆเท้าอาจจะพอดีเนาะอาจจะพอดีถ้าคนเท้ากว้างมากๆ สอง อี เนี่ยผมว่าอาจจะแคบไป แต่ถ้า สอง อี แล้วเพิ่มไซส์เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเหลือปลายค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะต้องล็อกข้อเท้าให้ดีๆนั่นเองเนาะแต่ใดๆเลยคือพอ on feet เข้าเท้าปุ๊บเนี่ย หล่อเลยอะ่ะ เออ สวยขึ้นมาเลยว่ะ ดูดิ เนาะเออ พูดถึงการดีไซน์การออกแบบสีสันอะไรเนี่ย บอกเลยว่า XTEP ทำถึงจริงนะครับ ส่วน Feeling Foam Feeling Foam นี่คือแน่นเลย แน่นเลย แน่นแบบว่า แน่นแบบแน่นกว่า แน่นแข็งกว่า สามจุดห้า Pro อ่ะ เออ คือ feel แบบเขียงยางนิดนึงนะ เออ feel แบบเขียงยางนิดนึงนะ แต่ไม่ได้แบบถึงกับสะท้านสะเทือนมาก เดี๋ยวผมต้องเอาไปลองวิ่งก่อน จริงๆ ลองมาแล้วล่ะ ลองมาแล้วแต่เราอยากลองยาวกว่านั้นนะครับ คู่นี้ไปลองมา หกเจ็ด กิโลก็รู้สึกว่า เออ แน่น firm อ่ะ จะพูดว่าแข็งก็ได้ ถ้าใครที่ไม่เคยใช้รองเท้า XTEP นะ ผมว่าคู่นี้อาจจะรู้สึกแน่นแข็งไปนิดนึง คือเหมือน เหมือนเปลือกข้างนอกมันมันแบบแน่นๆจัดๆเลยอ่ะ แต่พอเรากดเท้าลงไปจริงๆ เวลาเราวิ่งอ่ะ ผมก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มลงไปนิดนึง ไม่อยากจะพูดคำว่านุ่มกับคู่นี้นะ ผมว่ามันก็ไม่ได้นุ่มอ่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับเป็นกระดานหรือว่าเทียบกับบางรุ่นแล้วกันเนาะ บางรุ่นผมว่ามันแข็งกว่านี้แต่คู่นี้คือถามว่านุ่มไหมไม่นุ่มหรอกครับเนาะเป็นเป็น feel แบบเขียงยางหนาๆนิดนึงนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าใส่สบายคำว่าใส่สบายคือตรง upper เนี่ยสบายมากนะครับ ที่สำคัญคือมันกลิ้งอ่ะ เออ เป็นอีกเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของรองเท้าวิ่ง XTEP เลยนะ ก็คือตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ย มันโค้งไปจนสุดเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเทียบความกลิ้งนะ เดี๋ยวผมเอาไปลองวิ่งให้ยาวกว่านี้แล้วมา มามาคุยอีกทีนึงแล้วกันเนาะเทียบความกลิ้งผมว่ามันมันไม่เท่าตระกูล สามจุดห้า เออแต่ก็ถือว่ายังมี character ของความกลิ้งผลักอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็ feel แบบนี้คือขาแรงชอบแน่นอนสับสะเทือนน่องกันแน่ๆนะแต่สำหรับผมเดี๋ยวก็เอาไป test ยาวกว่านี้เล่ามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเจ้า หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองเนาะ feel ก็ประมาณนี้คืออยากแนะนำเรื่องไซส์ก่อนนะครับแล้วก็ feeling โฟมใครชอบนุ่มๆก็ไม่ได้นุ่มนะไม่ได้มีความนุ่มแหละแต่ว่า ถามว่ามันถึงกับสะเทือนสถานไหมก็ยังไม่เจออาการนั้นนะเพราะว่าวิ่งลองมาน้อยๆนะแต่ว่าคลิปนี้ เพิ่งมา unbox ทีหลังก็เลยเอามาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันสั้นๆอีกนิดนึงกับเจ้า XTEP หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ ครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่นะครับเจ้าตัว XTEP หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองนะครับก็จริงๆมีโอกาสไปลองมาสั้นๆแล้วแล้วนะครับขอเล่าแบบคือสั้นๆก็คือวิ่งประมาณเจ็ดกิโลนะครับลองมาแล้วก็เอาสั้นๆไว้นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับก็ feeling คือแน่น firm ปังนะครับวิ่งช้าไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโฟมมันไม่ทันได้ยุบนั่นเองแต่ว่าวิ่งเร็วคำว่าวิ่งเร็วของผมคือก็ควรสักประมาณหกครึ่งหก ห้าอะไรเงี้ยหก ห้า สี่อะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้ ไปได้ไวมากดีดได้มันมากและที่สำคัญคือมั่นคงสุดๆนะครับมั่นคงสุดๆกับเจ้า หนึ่งหกศูนย์ X เจ็ดจุดศูนย์ เดี๋ยวขอไปลองยาวกว่านี้นะครับไปหาจุด จุดด้อยหรือว่าจุดที่ชอบจุดที่อะไรอีกนิดนึงแล้วกันนะลองวิ่งให้ยาวกว่านี้แล้วเอามาเล่าให้ฟังใน อี พี สอง แล้วกันเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกด subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครเพื่อนจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวขอไปลองอีกนิดแล้วกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งครับ